ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องน้อยๆของพ่อจ่อยอีสานออนทัวร์ในเด้อครับขอบคุณล่วงหน้าครับตามไปครับพี่น้อง
บางซื่อรังสิตชานเมืองนะครับเนี่ยกำลังจะทดสอบ น้องแดง ทดสอบเดินขบวนครับ กับรถไฟฟ้าสายสีแดงบางซื่อรังสิตครับ ช่วงบางซื่อรังสิตชานเมืองนะครับเนี่ยกำลังจะทดสอบเดินขบวนครับ นะครับปล่อยกระแสไฟฟ้าแล้วครับ ทดสอบเดินขบวนนะครับ กับรถไฟฟ้าสายสีแดงบางซื่อรังสิตชานเมืองนะครับพี่น้อง โอ้หลายตู้นะครับพี่น้อง ครับ เริ่มแล้วครับพี่น้อง เริ่มทดสอบระบบ นี่ครับ ปล่อยกระแสไฟฟ้านะครับ นี่ครับทดสอบเดินขบวนครับ รังสิตครับบางซื่อครับ
สวัสดีครับมื้อนี้กับพ่อจ่อยอีสานออนทัวร์นะครับ มื้อนี้พาไปเบิ่งความพร้อมของสถานี รังสิตนะครับ เพราะเพิ่นทดลองใช้ทดลองเดินมาฮอด รังสิตแล้วนะครับ กับรถไฟฟ้าสายสีแดง ไปเบิ่งความพร้อม ของสถานีรังสิตครับกับความใหญ่โตนะครับ นี่ครับ เบิ่งครับพี่น้อง มาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งครับกับความพร้อมของสถานีรถไฟฟ้าสายสีแดงรังสิตชานเมืองนะครับนี่สถานีสุดท้ายนะครับ มีส่วนต่อขยายไปฮอดเชียงรากนะครับ นี่ครับเบิ่งความใหญ่โตนะครับของสถานีรังสิตนะครับ มาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็นพร้อมๆกันครับ กับความ ใหญ่โตมโหฬารกับสถานีรังสิตนะครับ นี่ครับ นี่นะครับหม่องจอดจุดรับส่งผู้โดยสารนะครับ ทางขึ้นทางลง บันไดหลอกบันไดเลื่อน ครับ ข้างล่างก็เป็นระบบ ของดีเซลรางนะครับ เบิ่งความพร้อม นี่ครับ ของสถานีรังสิตครับกับความใหญ่โตนะครับพี่น้อง มาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็นกันอีกรอบนึงครับ กับสถานี รังสิตนะครับนี่ครับเบิ่งความใหญ่โต ของสถานีรถไฟฟ้าสายสีแดงบางซื่อรังสิตชานเมืองนะครับพี่น้อง ความใหญ่โตของสถานีนะครับ นี่ครับ มี3.3ช่วงกว้างขวางยาวครับ จุดรับส่งผู้โดยสาร มีหลายจุดนะครับพี่น้อง จุด ขึ้นจุดลงจุดรับส่ง หลายๆจุดหลายๆหม่องนะครับ เพราะว่า รถไฟฟ้าเพิ่นทดสอบ เดินรถ มาฮอด สถานีรังสิตแล้วนะครับ สถานีรังสิต เบิ่งเอารถครับพี่น้องกับความใหญ่โตกว้างขวางครับ ความใหญ่โตกว้างขวางกับสถานีรังสิตนะครับกับรถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับ จุดขึ้นจุดลงจุดรับส่งกว้างขวางครับ มีห้องน้ำห้องท่าไว้บริการครับก่อนสิไปใช้บริการครับข้างล่างแล้วมีทั้งของผู้หญิงของผู้ชายนี่ครับ วูเมน ของผู้หญิงเนาะ กว้างขวางยาวใหญ่ตัวครับพุ่นนะครับส่วนต่อขยายครับ ยาวไปพุ่นนะครับส่วนต่อขยายไปถึงเคียงลากนะครับ นี่ครับเบิ่งความ กว้างขวางใหญ่โตของสถานีรังสิตนะครับ มาเบิ่งความพร้อม เพราะว่าเพิ่นทดสอบเดินรถไฟฟ้า สายสีแดงมาฮอดพี่เดินนะครับ เบิ่งความพร้อมกับความใหญ่โตของสถานีรังสิตนะครับ นี่ครับ จุดขึ้นลงกว้างขวางใหญ่โตนะครับโอ้ นี่คือสถานีรังสิตสถานีสุดท้ายนะครับ ของรถไฟฟ้าสายสีแดงบางซื่อรังสิตนะครับ ส่วนต่อขยายไปถึงเคียงล่างนะครับเนี่ยครับส่วนต่อขยายเพิ่งก็ยืดขยายออกไปแล้วนะครับ ก็สั่งช่วงใดนั่นก็ รอเบิ้งรอติดตามครับ นี่ครับกว้างขวางใหญ่โตครับ โอ้ ส่วนต่อขยายนะครับ ของสถานีรังสิตนะครับ นี่ครับ หน่วยงานก่อสร้างเพิ่นก็ เร่ง ซ่อมแซม เร่ง เฮ็ด ระบบรางอยู่นะครับ นี่ครับส่วนต่อขยายยาวไปพุ่นแล้วครับ จุดขึ้นจุดลง ของ สถานีรังสิตนะครับ สถานีรถไฟฟ้าสายสีแดงบางซื่อรังสิตนะครับพี่น้องนี่ โอ้กว้างขวางใหญ่โต กว้างขวางใหญ่โตกำลังเร่งอยู่นะครับใกล้แล้วครับมาอัปเดตครับแต่ว่าทดสอบเดินรถมาฮอดนี่แล้วครับ กว้างขวางใหญ่โตครับเพิ่นทดสอบเดินรถมาฮอดไปแล้วครับกับรถไฟฟ้าสายสีแดงบางซื่อรังสิตชานเมืองนะครับพี่น้อง ครับ ครับอาจจะย้อนแสงแน่นิดนึงครับ สถานีรังสิต กับความใหญ่โต ของสถานีรังสิตนะครับข้างในกว้างขวางใหญ่โตครับ ทางขึ้นทางลง กว้างขวางครับพี่น้อง ข้างล่างก็เป็น สถานีขึ้นลงสะดวกสบายครับกับ สถานีรถไฟฟ้าสายสีแดงรังสิตหม่องจอดรถนะครับหม่องคน จุดเชื่อมต่อรับส่งผู้โดยสารนะครับหลายๆจุดหลายๆหม่อง กับสถานีรังสิตนะครับ ถึงใหญ่ ถึงยาวครับ ของสถานีรังสิตนี่ครับพี่น้อง อัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็นพร้อมๆกันครับกับความพร้อมครับ พร้อมแล้วล่ะครับนี่ครับสถานีรังสิตนี่ครับ พร้อมจะเปิดใช้เปิดให้บริการแล้วครับ มีสองชั้นนะครับข้างล่าง กับอีกข้างบนนะครับ ข้างล่างอาจจะเป็น ระบบดีเซลราง นะครับข้างบนอาจจะเป็นระบบไฟฟ้านะครับข้างล่างนี่เป็นดีเซลรางนะครับพี่น้อง นี่ครับจุดรับส่งผู้โดยสารมารับมาส่งกว้างขวางยาวครับพี่น้อง พร้อมแล้วครับพร้อมแล้วพร้อมจะได้เบิ่งพร้อมจะได้เห็นพร้อมจะได้ใช้บริการนำกันแล้วครับ กับการก่อสร้าง รถไฟฟ้าสายสีแดง กับสถานีรังสิตนะครับนี่ครับนี่ครับห้องน้ำห้องท่า สะดวกสบายก่อนสิขึ้นรถขึ้นลาใส่บริการได้ครับ กับสถานีรังสิตนะครับนี่ โอ้ใหญ่ยาวครับ กว้างขวางครับพี่น้อง สถานีรังสิตนะครับ หม่องจอดรถโอ้กับสถานี ยัง กะเมื่อยเติบอยู่ครับ กิโลผลละมั้งนี่ กิโลกว่าๆผลละมั้งครับนี่ตรงจุดศูนย์กลางของสถานีรังสิตนะครับนี่บางนี้ครับ นี่นะครับ ใหญ่โต มโหฬารครับ นี่ครับทางขึ้นทางลง ข้างล่างก็มีห้องน้ำไว้บริการนะครับ ข้างบนข้างล่างมีห้องน้ำไว้บริการนะครับ ห้องน้ำหญิงห้องน้ำ ชายก็ผ่านมาแล้วครับนี่ครับ นี่ครับ โอ้ ยาวไปหมดแล้วครับนี่สถานีสุดท้ายสถานีต่อไปก็เป็นสถานีหลักหกนะครับ สถานีหลักหกแล้วก็จะเป็นสถานีดอนเมือง สถานีทุ่งสองห้องสถานีโอ้ยาวครับ นี่ครับ อัปเดต เบิ่งความพร้อม ให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็นพร้อมๆกันครับกับ ความพร้อมของรถไฟฟ้า สายสีแดงบางซื่อรังสิตครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ พ่อจอยมาอัปเดตสถานีรังสิตให้พี่น้องเบิ่ง ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับ พ้อกันใหม่คลิปใหม่คลิปหน้ามีหยังเดี๋ยวพ่อจอยอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ กับแนวก่อสร้างรถไฟฟ้า สายสีแดงบางซื่อรังสิตนะครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อจอยในเด้อครับพอได้เป็นกำลังใจ เฮ็ดคลิปใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ